สวัสดีครับ ผม chorda.com ครับ พบกันอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีจับคอร์ด E กันครับ สายที่ใช้ในการจับคอร์ด E ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 สายนะครับ ก็มีสายที่ 3 สายที่ 4 แล้วก็สายที่ 5 ครับ ส่วนเฟสที่ใช้ในการจับคอร์ด E ก็มีอยู่ 2 เฟสครับ ก็คือเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 2 ครับ เริ่มกันเลยครับ ลำดับแรกครับ ใช้นิ้วชี้ จับที่สายที่ 3 เฟสที่ 1 ครับ แล้วก็ใช้นิ้วกลางครับ จับที่สายที่ 5 เฟสที่ 2 แล้วก็ใช้นิ้วนาง จับที่สายที่ 4 เฟสที่ 2 เช่นกันครับ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ใช้นิ้วชี้ จับที่สายที่ 3 เฟสที่ 1 ใช้นิ้วกลาง จับที่สายที่ 5 เฟสที่ 2 แล้วก็ใช้นิ้วนาง จับที่สายที่ 4 เฟสที่ 2 เช่นกันครับ โอเคนะครับสำหรับคอร์ด E ก็คงจะมีแค่นี้ครับ ไม่ยากเช่นเคยครับ ขยันฝึกซ้อม ได้แน่นอน ขอบคุณครับ